ผู้ป่วยรายหนึ่งเนี่ยไปผ่าตัดเกี่ยวกับฝีคัณฑสูตรมาเนี่ยเป็น10รอบแล้วเจ็บตัวค่ะ10รอบแล้วก็ไม่หายได้มาปรึกษาทางเราแล้วก็รับตัวยาของเราไปใช้นะคะก็หายยาของเราเองเนี่ยเขาจะไปรักษาสมานแห้งจากระบบข้างใน
ครับ
ค่อยๆตื้นขึ้นตื้นขึ้นจนแห้งแล้วเนี่ยก็คือสนิทแล้วก็จะไม่กลับมาเป็นอีก
ครับ แห้งแล้วหายแล้วหายเลยไม่ต้องไปผ่าตัดแห้งสนิทครับ
หายเลยใช่ ใช่ใช่ฝีคัณฑสูตรเนี่ยก็เป็นตำรับที่ใช้ได้ผลดีมากแล้วก็ค่อนข้างเร็วให้เขาค่อยๆแห้งจากภายในออกมาเนี่ยไม่ต้องเจ็บตัวแน่นอนอยู่แล้วนะเวลาหายเนี่ยเขาก็จะสนิทเรียกว่าไม่ทรมานจะอันตรายไหม side effect ระยะยาวมีไหมแห้งจริงหรือเปล่าอะไรตรงนี้ไม่ต้องห่วงประมาณสัปดาห์แรกเนี่ยไม่ต้องตกใจเพราะว่าเขาจะขับเอาไอ้พวกน้ำเหลืองน้ำหนองที่มันเสียอยู่ภายในเนี่ยขับออกบางคนตกใจโทรมาโอ้หมอทำไมแบบมันเหม็นแล้วแบบมันออกมาเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะให้เขาขับออกมาค่ะแล้วเดี๋ยวพอเขาแห้งสนิทแล้วเราก็หายละ
อันนี้สำหรับทุกท่านเลยนะครับในทั่วโลกตัวฝีคัณฑสูตรเนี่ยอย่าลืมใช้ยาเราเป็นหลักหายแน่นอน 100% ไม่ต้องไปผ่าตัด
ค่ะ ทานง่ายค่ะนะคะแล้วก็ไม่นานค่ะแห้งหายแล้วหายเลยพวกไวรัสเริมงูสวัดนะคะได้หมดทุกชนิด
ตัวยาของเราเนี่ยมีทั้งวิจัยในระดับนานาชาติซึ่งทางเราเนี่ยให้เยอรมันเนี่ยมาร่วมวิจัยด้วยสิทธิบัตรระดับนานาชาติสิทธิบัตรของมรดกโลกเราก็ไปออกรายการมาหลายช่องทาง
ค่ะ ค่ะ โอ้เป็น20ปีแล้วค่ะความรู้คือประทีปนะคะนั่นก็มาจัดทำรายการให้หมอ
ครับ ตัวไลน์นะครับก็จะเป็น @DRJAME.
ค่ะอย่าลืมนะคะ @DRJAME นะคะจำง่ายๆว่า DrJame แต่อย่าลืม @ ด้านหน้าด้วยนะคะ